San Diego.
สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอคลิปนี้แอนจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนีย ทริปนี้นะคะแอนบินมาจากประเทศเม็กซิโก มีการต่อเครื่องหนึ่งครั้งนะคะ แล้วพอมาถึงที่สนามบินนะ ก็ได้รับข้อความจากสายการบินนะคะ American Airlines ว่าเขาทำกระเป๋าของเราหายค่ะทุกคน น่าจะเกิดความผิดพลาดตอนช่วงเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังตามหากระเป๋าให้เราอยู่ แต่จะบอกว่าทริปนี้นะคะที่เรามาที่ซานดิเอโกเนี่ยสามีนะคะมีประชุมงานสำคัญ ซึ่งเป็นวันนี้ด้วยนะคะ วันที่เราบินลงมา เราอะมาถึงตอนเช้านะคะ แล้วสามีมีประชุมช่วงบ่ายนะ แล้วเขานะคะไม่มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ มันอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่หมดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ยังไม่รู้ว่ากระเป๋าเนี่ยจะได้คืนมาเมื่อไหร่นะ ดังนั้นนะสามีก็ต้องไป complain นะคะ แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็มีการที่ว่าเราต้องรีบนะคะ ออกจากสนามบินเพื่อที่จะไปซื้อรองเท้าสูทอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไปทันประชุม โชคดีนะคะ ที่บินมาถึงล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เราก็เรียก รถนะคะ Lyft นะที่นี่ก็ใช้บริการคล้ายๆกับ Uber Grab นะคะ แล้วก็รีบตรงไปที่โรงแรมนะเช็คอินนะคะ เพื่อที่จะเอากระเป๋าไปเก็บ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องรีบออกไปซื้อของค่ะ นั่งรถมานะคะ จากสนามบินก็ประมาณไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ข้อดีคือซานดิเอโกเนี่ยเขามี airport อยู่ที่ใจกลางเมืองเลยนะคะทุกคน airport เนี่ยไม่ใหญ่ แต่ว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ ดังนั้นเนี่ยขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ แล้วทริปนี้นะคะเรามาพักกันที่โรงแรม Grand Hyatt Manchester ค่ะ ก็จะอยู่ตรงแถวแถว downtown เลยนะคะทุกคนสะดวกมากๆนะ อันนี้เป็นโรงแรมที่ทางบริษัทของสามีจัดให้นะคะ เพราะว่าเขามาประชุมที่นี่นะ ก็มีห้องสัมมนาอะไรพวกนี้นะคะ เราก็เลยโชคดีนะ ได้ห้องนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาจองให้เราเนี่ยนะคะ ห้องเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นวิว สวยๆแบบนี้นะ แต่ว่าเราจ่ายเงินเพิ่มนะคะ รู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็น low season นะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เขาก็เลยให้เราเพิ่มเงินอีกแค่ประมาณ 20-30 เหรียญนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ ต่อคืนนะคะ ก็เราสามารถได้ห้องที่เป็นวิวสวยๆแบบนี้นะ แล้วก็ห้องก็ดูแล้วโดยรวมนะคะ ก็ดีนะคะ เป็นแบบมินิมอลนะคะ modern style นะคะ แอนชอบมากๆเลยนะ ไม่ได้แบบหรูหราอะไรนะคะ แต่ว่าที่เรายอมจ่ายเงินเพิ่มนะ ก็เพราะวิววันนี้แหละค่ะทุกคน คือสวยมากนะคะ สามารถมองพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ขึ้นได้นะคะ จากที่ห้องนอนแบบนี้เลยค่ะทุกคน
Abraham, okay.
They call Abraham.
Abraham, okay.
And
หลังจากที่เอากระเป๋าเข้าไปเก็บนะคะ เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยนะ เราก็ต้องรีบเรียกรถแท็กซี่ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะช้อปปิ้งค่ะทุกคนซื้อของนะเสื้อผ้าให้สามีนะคะ เพื่อที่จะให้ไปทันประชุมนะ โดยห้างที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือ Ross เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็น่าจะรู้จัก Ross นะคะ เพราะว่าเป็นห้างที่ขายพวกเสื้อผ้านะคะ รองเท้ากระเป๋าลดราคานะ ก็ตอนนี้นะคะเรามีเวลาแค่ 15 นาที ดังนั้นเนี่ยสามีไม่มีตัวเลือกนะคะ แล้วก็อะไรที่ใส่ได้ไซส์ไหนฟิตนะคะ แล้วก็พอโอเคก็ต้องซื้อเลยค่ะ ก็ได้เป็น สูทแจ็คเก็ตนะคะ มา 1 ตัวแล้วก็รองเท้า 1 คู่นะคะ แล้วก็เสื้อยืดนะคะ ที่สำหรับข้างในนะ ก็นั่นแหละ สุดท้ายนะคะเขาก็ไปทันประชุม ส่วนแอนนะก็กลับมาพักผ่อนนะคะ ที่โรงแรม นอนดูพระอาทิตย์ตกดินไปเพลินๆนะคะ แป๊บเดียวก็มืดแล้วค่ะ ลืมบอกว่าช่วงที่แอนไปเนี่ยนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว ดังนั้นพระอาทิตย์จะตกดินเร็วนะคะ แล้วก็อากาศตอนคืนก็คือหนาวนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้แบบหนาวหิมะตกนะ แต่ว่าถือว่าลมแรงนะ มันติดทะเลนะคะ แล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้า2ชั้นมีผ้าพันคอไม่งั้นก็คือเดินหนาวสั่นทั้งคืนนะคะ อันนี้นะก็เป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ โรงแรมเขาก็จะมีเหมือนที่แบบช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านไอศกรีมนะคะ แต่ว่าช่วงที่แอนออกมาเดินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะ หลายๆร้านนะคะ ก็จะปิดเปิดอยู่แบบไม่กี่ร้านเองนะ แล้วที่เดินมาเรื่อยๆเนี่ยแทบไม่ค่อยเห็นคนเลยนะ คือแปลกใจมากนะคะ แต่อาจด้วยว่าเป็นวันธรรมดานะคะ ทุกคน แอนก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะ ก็มาถึงร้านนี้ค่ะ The Fish Market นะ ร้านนี้เป็นร้านที่คนขับรถนะคะ ที่มาส่งเราที่โรงแรมเนี่ย แนะนำว่าถ้าอยากทานอาหารซีฟู้ดนะคะ สดๆ ใหม่ๆ แล้วก็ให้มาทานที่ร้านนี้นะคะ แอนก็ไม่ได้จองโต๊ะอะไรเอาไว้นะคะ ก็โทรศัพท์นะ ก็ถามว่ามีที่นั่งว่างไหมนะคะ คนเดียว เพราะว่าสามีไปทำงานนะ ก็เขาก็บอกว่ามาได้เลยนะคะ walk in ได้นะ ก็เข้ามานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็จะตั้งอยู่ที่ริมทะเลเลยนะ ก็อยู่แถวท่าเรือนะคะ สามารถเลือกนั่งได้นะ จะนั่งข้างนอกหรือข้างในนะคะ แต่ว่าวันนี้ลมแรงมากแอนก็ยอมแพ้นะคะ ขอนั่งข้างในละกัน และเมนูที่นี่นะคะ อาหารหลักๆก็จะเป็นพวกอาหารซีฟู้ดนะ แต่ว่าเขาก็จะมาเสิร์ฟในเมนูต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชนะคะ จะเป็นเบอร์เกอร์นะ fish and chip อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งอาหารที่แอนสั่งมาในวันนี้ก็คือ fish and chip ค่ะ แต่แอนสั่งแบบ combo นะ ก็คือมีทั้งปลา แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ ดังนั้นเขาก็จะเสิร์ฟมากับ cocktail sauce tartar sauce นะคะ แล้วก็โคสลอแล้วก็มี fries นะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องของรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็คุณภาพของอาหารทะเลที่นี่นะ ก็ถือว่าดีนะคะ ก็อาหารนะสดนะคะ อย่างกุ้งเนี่ยกัดเข้าไปก็คือเด้งสู้ฟันเลยนะ แล้วก็ตัวซอสอะไรของเขาก็อร่อยนะคะ แล้วก็ทอดมาได้จะบอกว่าไม่อมน้ำมันด้วยนะ ส่วนโคสลอที่ให้มานะคะ ก็รสชาติดีค่ะ ไม่หวานเกินไปถือว่าใช้ได้เลย
How is it? Good? Okay, good. Okay, good, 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 good. Do you need any extra lemon or anything?
No, I'm good now. That's okay. No, it's okay.
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือค่าอาหารของวันนี้ค่ะ มี Fish and Chip 1ที่นะคะ มีโค้ก1แก้ว ราคาประมาณ 30 กว่าเหรียญค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1,150 บาท Tax ประมาณ 8% Surcharge อีก 4% ราคานี้ไม่รวมทิปนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก่อนกลับโรงแรมนะคะ ก็มาแวะถ่ายรูปเช็คอินตรงจุดนี้ค่ะ USS Midway Museum เรือรบลำนี้นะคะ ในอดีตเนี่ยอเมริกาเขาก็ใช้ไว้สำหรับจอดบรรทุกนะคะ เครื่องบินรบนะ ซึ่งขนาดของเรือลำนี้ใหญ่มากนะคะ สามารถบรรทุกเครื่องบินรบได้กว่า 20 ลำเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันนะคะ เรือลำนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วนะ ก็เปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้คนนอกเนี่ยเข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอคลิปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนไปเที่ยวอีกนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย